นอกจากจะยังไม่ยอมรับว่าแพ้การเลือกตั้งแล้วยังมีแนวคิดว่าอาจจะถึงขั้นประกาศกฎอัยการศึกด้วยหรือไม่นะคะสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมีรายงานว่าได้หารือกันเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำเนียบขาวและหลายๆฝ่ายซึ่งความซึ่งสร้างความตกอกตกใจให้กับเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวไม่น้อยและมีรายงานว่าคนที่อยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้ก็คือไมเคิลฟลินค่ะอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงได้เสนอแนวคิดเรื่องประกาศกฎอัยการศึกที่รัฐสมรภูมิฟลินนี่ไปให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ Newsmax นะคะซึ่งเป็นสถานีที่ทรัมป์ประกาศชื่นชมอย่างมากก่อนหน้านี้และมีเนื้อหาที่เน้นสายอนุรักษ์นิยมอย่างมากค่ะและไมเคิลฟลินก็เป็นอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงซึ่งได้รับการอภัยโทษที่เพิ่งจะอนุมัติโดยโดนัลด์ทรัมป์ค่ะมีรายงานว่าฟลินไปพูดกับ Newsmax และบอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยควรที่จะกระจายกำลังทหารไปยังรัฐสมรภูมิเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่และที่รัฐสมรภูมิก็เป็นรัฐที่โดนัลด์ทรัมป์พ่ายแพ้ต่อโจไบเดนนะคะประกาศออกมาแบบนี้ก็สร้างความตกใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำเนียบขาวจำนวนมากบางคนก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอย่าง ซี เอ็น เอ็น นะคะโดยเฉพาะคนนี้ค่ะอลิซาเบธนิวแมนซึ่งบอกว่าจะยิ่งทำให้เกิดความวุ่นวายขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกนะคะว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงเป็นข่าวลวงเพราะว่าที่มารายงานว่าประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยก็คือข่าวลวงและถือว่าเป็นการรายงานที่แย่มากค่ะแต่พอมีการประกาศออกมาแบบนี้ซึ่งก็ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าทรัมป์รับรองแนวคิดแบบนี้เจ้าหน้าที่บางคนก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงค่ะหนึ่งในนั้นก็คืออลิซาเบธนิวแมนซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมินะคะบอกว่าท่ามกลางกลุ่มสายอนุรักษ์นิยมที่สนับสนุนทรัมป์มีเสียงเรียกร้องให้ใช้กฎหมายปราบจลาจลเพื่อประกาศกฎอัยการศึกแล้วถ้าทำแบบนั้นก็มีความเป็นห่วงต่อมาด้วยนะคะว่าเมื่อพวกเขาได้ยินว่าประธานาธิบดีกำลังพิจารณาเรื่องนี้ก็มีกลุ่มสายสุดโต่งที่เน้นความรุนแรงเตรียมที่จะใช้เป็นข้ออ้างในการสื่อสารเพื่ออาจจะก่อเหตุรุนแรงก็เป็นได้ค่ะก็เป็นข้อสังเกตที่เกิดขึ้นจากผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิกรณีแนวคิดนี้ที่ออกมาแต่ก็อย่างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ระบุไปแล้วนะคะว่าปฏิเสธว่าไม่ใช่ความจริงที่เกิดขึ้นและเขาบอกว่าเป็นข่าวลวงแต่ก็น่าสนใจเรื่องแนวคิดที่ออกมาจากไมเคิลฟลินนะคะเพราะว่าเป็นอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงซึ่งทรัมป์ก็ให้ความ มั่นอกมั่นใจและก็มีความใกล้ชิดทรัมป์อย่างมากค่ะและก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปโดนัลด์ทรัมป์เองเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเขาก็เคยพูดว่าเขาเนี่ยเตรียมที่จะใช้กฎหมายปราบจราจลโดยเฉพาะการประกาศกฎอัยการศึกในกรณีที่คนออกมาชุมนุมกันอย่างมากเพื่อแสดงความไม่พอใจกรณี ประท้วงเพื่อ แสดงความไม่พอใจเรื่องของการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์นะคะและเป็นจุดเริ่มต้น ของการประท้วงที่ชื่อว่า Black Lives Matter ค่ะ